ก้อยไข่มดแดงนะคะกินข้าวกันค่ะคุณเป็นตาแซ่บบ่ ใส่ตะไคร้พร้อมหอมหอมหอมข้าวคั่ว ผักก็มีแค่นี้ล่ะค่ะนี่ ข่าสดๆเนาะค่ะเนาะบักมะระนี่ล่ะค่ะบักแตงบักเขือ เอ่อพู้นน่ะโหคือเป็นตาแซ่บแท้ กับเพีย บักม่วงสุกบักม่วงแก้วเด้อค่ะ น้ำบักพร้าวคือเก่า ชึบ ไปเรากินกันเลยค่ะหิวข้าวแล้วจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในไลฟ์ในช่องนะคะนะ กินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ ก้อยไข่มดแดงฮ้อนแห้งหลายให้ใส่จั่งซี้เนี่ยเด้อมันฮ้อนแรงกินข้าวอิ่มแล้วสิไปไหว้หลวงพ่อพระไสยมื้อนี้ มาน้ำบักพร้าวค่ะ อืม ฮ้อนคัก ใส่แม่เป้งเนี่ย อืม อย่าคำน้อยหลายนานอิ่ม อืม อืม นะคะ สดสด แบบ ตาหนูมัวกล่องหนูมัว อืม กินหมดมื้อหมดวัน ใส่ตะไคร้พร้อมหอมดี ขอน้ำรองคอจักบาดแหน่ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิเย็น เอาออก อืมให้แน่ล่ะบัดนี้ โอ้ ฮ้อนแฮง เบิ่งใหม่อีกแล้ว กินอีหยังล่ะฮึ ค่อยสิเซาฮ้อน หอมหอม <coughs> หอมดี ดอกข่า เอามาเผา กินกับลาบปลา แซ่บ สองสามมื้อมานี่กินของบกน้ำทะเลอากาศอีหลีเนาะ ขมอยู่แต่แซ่บ ใส่แม่เป้ง จากแม่เป้งมาจ้ะนะ ซื้อเบิ่ง อืม แม่เป้ง มันสิมันมันสมสม ฮ้อน ฮ้อนเอา อยากให้มันฝนมันตกแบบสนั่นหวั่นไหวแบบสถานโลกาเลยมือมือนี่ล่ะ อยากแบบนั้น ฮ้อนหลาย ฮ้อนคักแดดคักอีหลี น้ำไข่หมด เลียโลด อืม โทรศัพท์นี่หลายเทื่อแล้วเด้อ สั่งสอนหลายเทื่อก็บ่จำ มันโทรศัพท์เจ้าของ เมื่อคืน ตอบคอมเมนต์หนึ่ง นางว่า สีลิป นางว่า เบะปาก กินได้ลาวมากว่าซั่น เออ บ่ อันนี้มันก็อยากรุนแรงอยู่หน่อยหนึ่ง ฟังไว้เด้ออีหล่า ถ้าโตได้ฟังเฮามื้อนี้เด้อ กินข้าวไม่ได้กินอยู่บ้านนะบ่เครียดดอกคำนี่ก็สร้างมันนั่น แต่กินได้ลาวมากนี่ ถ้าเฮาหาโตพ้อเด้อเฮานัดตบโตเลย เฮาบอกเลย อืมอย่า ถ้ามื้อนี้โตมาฟังเฮาแล้วโต ถ้ามันโตอยู่แถวนี้เด้อบอกเลยเด้อ เฮาสินัดตบโตเลยปากโตบ่ดี มันแบบว่ามันเว้าในเชิงแบบ ดูถูกและเหยียดหยามมันบ่แม่นแค่โตเฮาเดะ มันหลายคนที่อ่าน เขาเข้าใจเป็นคนละแบบ อย่าเด้อบอก รู้จักฉันหน่อยไปเด้อโตเด้อ แน่จริงมาเจอกันโลดเฮา เจอเวทีใดบอกมาโลดนะ บ่ย้านนะ ต่อคืนคือกันจ้ะนางลบ นางลบข้อความหือเก่งลบเฮ็ดหยัง อย่าให้ เจ้าแม่ลงนะ หน่อยเด็กน้อยกับลูกกะลา เอาตัวเจ้าของให้มันรอดไปเรียนให้มันจบ หาเงินให้เป็นก่อนค่อยมาเว้าให้กันไป ไม่พูดภาษากลางเลยเอ้ยอีดีหลาย พูดเป็นแต่ไม่อยากพูดน่ะ เข้าใจบ่ บ่แม่นว่า กระแดะหรืออีหยัง บ่แม่นว่าอิหยังเด้อค่ะ หนูเคยบอกแล้วว่าคำไหนไม่เข้าใจให้ถามหนูได้นะคะ หนูว่า อืม แต่หนูอยากเว้าภาษาบ้านหนู เราเป็นคนภาคอีสานน่ะ หนูรู้สึกดี หนูได้เว้านะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากพูดภาษากลางหรอก ภาษากลางก็พูดได้ค่ะ ภาษากลางน่ะพูดได้ โอ้ก่อน ตบมึงเลยหมอเลย ขั้นแข็ง <laughs> อย่าซ่าหนูเด้อ เขามาเบิ่งอีกนะนะคอมเมนต์อีกแน่นะคำนี้ ผู้ใดได้อ่านก็ขอโทษแทน นำเด้อจ้ะขอโทษหลายๆเด้อประเทศเพื่อนบ้านขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ที่ บางเทื่อคนมาคอมเมนต์เขาบ่ได้ดีแบบ ลางเทื่อเราก็รู้สึกแย่เนาะค่ะเนาะ หนูบ่ได้รู้สึกแย่ดอกหนูย้านคนมาอ่านแล้วเขารู้สึกแย่ คำบางคำแบบว่ามันสื่อถึงได้เลยว่า เจ้ามีวุฒิภาวะเท่าใด โอ้แซ่บเด้บัดนี้เทิงกินเทิงจ่มแซ่บหลายเด้อ จ่มให้อีเด็กน้อยกะโหลกกะลา มันต้องมาเบิ่งล่ะเชื่อโลดมันต้องมาเบิ่ง โตลองเฮ็ด ให้หนูลองทำคลิปดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนติดตามหนูนะ หรือดูหนูร้อยคนขึ้นไปแสดงว่าหนูเก่งมาก แต่ไม่มีใครดูหนูเลยนะหนู พิจารณาเจ้าของ อย่ามาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดบอกเลย เดี๋ยวเจอนักเลงตัวจริง เดี๋ยวจะหนาว <laughs> กั้นเขียว จมไปสละ มันห่อน มันสี่สิบองศาหนูมือเนี่ย เข้ามาห่อนคักแต่ อืม ว่าแซ่บแท้เนาะค่ะ ดิบก็แซ่บบัดนี้ เผ็ดๆอยู่ ก็แซ่บ นัดเจอเซเว่นใดบอก บอกมาอืม เซเว่นเด็กค่ะ มองใดบอกแค่ บอกแค่ อืม สมัยเรียนนี่โอ้ยเป็นที่เลื่องลือมาก ดื้อหลาย เดี๋ยวนี้ไคขึ้นแน่ละเฒ่า ดื้อก็ช่างมันเถาะผู้ใดก็เป็นหมดนั่นล่ะคะแนน จบมาแล้ว เออหาเงินเลี้ยงตัวเจ้าของได้พอแรงแล้วล่ะดีแล้วล่ะ ช่างมันอย่างอื่น อืม โอ้เร่งใส่ข้าวหมดสิหมดเครื่องติ๊บแล้ว กินอย่างเดียว อืม บ่ได้เอาซ้อนมายืมซ่อมเลยเด้อ อืม ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อ เอาออก มะม่วงแก้วมื้อนี้ บ่แม่นแก้วขมิ้นเด้แก้วแท้ โลละสี่สิบห้าบาท อืม ต้องกิน ค่อนข้างแก้ว อืม พอ สิไปจัดการต่อ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมหนูค่ะทั้งผู้ใหม่ทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใดทั้งผู้ดีผู้ให้ผู้หยังก็สร้าง แต่ส่วนมากบ่ค่อยมีดอกค่ะมีแต่คนดีๆแล้วเขามาคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณสุขุสุขคนนะคะนะ ออนไลน์ออนไลน์ระวังเด้อค่ะเรื่องแนวอยู่แนวกิน การไปมาอหย่างเด้อค่ะเด้อ ย่านวูบย่านหยังความดันอหย่างก็ว่ากันไปล่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ